งูเป็น
ย่านบ่เบิ่ง นี่มันที่ละ
โอ้ย
โอ้ยกระปูก็สิกินพ่อกระปู
กบหน่อยครับ โอ้มันโดดโดด โดดปลาดุกว่ะ
ปลาเข็งไงครับผม
เข็งครับ เออ
อุ้ยบ่ค่อยนะครับแต่ว่าเป็นปลาดุก
โอ้ยครับ ตายบ่บาด
แต่ว่ามันก็บ่เท่าใดนี่ละ
กินขาบที่กบอุ้ยจับไม่จับจับไว้จับไว้จับไว้มันจะดู อุ้ยกูว่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาใส่เบ็ดกบครับพองูเฮ้ยงูหยังวะ
งู ย่านบ่เบิ่ง นี่มันที่ละโอ้งูเห่าบ่นี่
บ่แม่นงูจังเหียไปดิ ใส่เบ็ดกบครับพี่น้องครับมื้อนี้ มากัน 6-7 คนครับ ใส่เบ็ดกบ มาใส่อยู่นอกกันถวยครับ ไถต่ำครับ นำทีมโดยพันสนครับ
ปอดตัวงู
โอ้ย
ไปพาไปยอง
ครับ เต็มดวงครับมื้อนี้ขึ้น
วันศีลพร้อมแล้ว
หัวกระย้อนงูออก
บ่เกี่ยวดอกมันออก
กับ
อยากออก
อดุลชาแนลครับ
บ่ถือบุกโจกมันนำแหน่ ถือมายักแนวตบ
เนี่ยเอามาเปิดประโยชน์บอย ครับเดอะบอยก็มาครับ
นี่ครับมือมันประเทศไทย โน่นหนึ่งนัมเบอร์วันแห่งวงการของเดอะบอสซี่เดอะบอส
สวบมึง ครับทำการเตะให้มันเรียบครับ
เป็นแฟน
เปลี่ยนกบมากิน เป้าหมายหลักคือกบครับ
ข้วยครับ เอาข้วยใส่เอาข้วย อุ้ย
ข้วย
เดี๋ยวสิเหลือไปใส่ให้
ครับใส่ จงย่อยไปครับ
หมักหลายหนึ่งครับ อัน
ยังไร
แมงวันไหม
โอ้ยนอนแล้ว
แมงใหม่ก็สิว่าแมงวัน
วันนอนแล้ว
กำลังดินเลยครับนี่
หัว
ใส่มันลอยยังไงหน่อยนะครับมันโดดสวบกับหลด
เบ็ดนี่ปุ กเสกจากตอนค่ำเนี่ยครับ โอ้ย นักกี่เหรียญบ่
เป็นยังไงเล่งบ่ตรง
เจ้า
ครับมันแม่นครับ ไหวน้ำมากดิ
ใส่เรียบร้อยครับไม่ยังล่ะ
กบแล้ว มีงูเลยไอ้ส่วนมัน
นี่ งูออกลายแล้ววันศิลเฮ้ย
เหยียบแล้ว
ฟังดีๆเฮ้ยยังหัวปลอกปลอกอุ้ยงู
ไอ้เหี้ย
บอยงูหน่อย
เอ้ยแต่ตัวนั่นแหละกูเบิ่งส่ง
นี่ บ่มันหน่อยกว่านั้นอยู่นี่
โอ้ยตัวสม
ห่วย
โอ้ยตายแล้วบอย
กูกลับแล้วเด้อกู
ไม่ใส่กระบุดวะ
บ่ไปละ
ฮะ
เออ
เห็นแต่งูไอ้ต้อม
กูบ่อันบ่เอาแล้วเด้อกู
ปลาก็มี
บอยเอา
ไปแล้วเด้อ
สมองให้แน่นะบอย ทำการใส่ ครั้งหนึ่งครับ บอยบอยสมองว่าบอย ซักปลา ป้าซักปลา ครับเสียงเขียดเต็มเลย
ไป
ต่อไปครับมาต่อไป นี่เราอยู่น้องกันถวยด้วยครับ
โอ้น้ำผม
ระวังเนี่ยด้วยครับมันสินครับงูออกหลาย
แนวมันจีแสบ
กูครับพี่น้อง กู ง่ายเลย ตายเหมือนมันตายวะบ่ดิ ปู เปลือกบาง เปลือกนุ่มนิ่มครับเปลือกบางแม่นเลยมันเป็นอย่างไร
นิ่มบ่
หลอกครับ ปูครับกับปู
กูใหม่ดิ
งูลายเว้ย ทำการใส่อีกครั้งหนึ่งครับ ยุ่งก็หลายๆครับพี่น้อง การใส่ต้องใส่มันลอยหน่อยนะครับ
กบกินมันสาวกินได้แล้วมือมันหูดหูดหูด
โดด ปั๊บ
ป้อนข้อพอเลย
วางตึงหูให้นะครับหูไหล
โอ้โหปูใหญ่
โอ้ย อุ้ยเมียนบ่ ปูครับพี่น้องกำใหญ่กำใหญ่ กำใหญ่ครับ โอ้กำใหญ่เลยครับ ว้าวสีม่วง ปูใหม่ กระดองบ่แข็งครับพี่น้อง ดองนิ่ม มึงนะครับกดสามารถกดลงไปเลย ต่ออีกนึงครับ กันได้สมองบ่บ่อย ใส่แบตอยู่บ่ ใส่หัวแบตใส่หัวแบตไหม ว่าซักปาน ครับ
ไอ้คนทั้งไหนนี่ครับมาน่าจะใช้กันครับ
คน
ดุนงูอีกแล้วดุน
มาจากทางหลังใช่หรอ
นี่
ใช่ งูนะครับพี่น้อง วายเป็นบ่ครับ ตอดบ่
สงสัยมันอยากถือสมวกครับ
เอาเบิ้ง
หมองูครับหมองูหมองู
เฮ้ยบอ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 ยมันมาทางนี้
หมองูครับหมองู
มุดมุดเออ เอ้ยงูบ่ จับมาพัดเป็นยัง
นี่ดิ
มันสิคือเอียนบ่ไอ้ รวมๆกันพัดไหม
โอ้ยแซ่บกว่าเย็นเลย
เขาว่ามันขิวเด้ขิวบ่
โอ้ย ก็ใส่ได้เอือบรสดีนี่
โอ้ยหมดกัด
แต่ตัวหนึ่งที่ไหน
นั่นลงกันนะ
ว้าย
บอยฮะซักอะไรเนี่ย
ได้ครับผมเดี๋ยวซักหมดบ่ อันไอ้มาได้ทางไหนกันครับนี่
ซัก ฮะมาได้ทางหลังครับ
อ๋อยังว่าน่าเรื่อยๆวะครับ
ยัน
มันตลกขนาดใด
ไม่เคยยางลบหลังดอก
หมดแข้งเลย
ครับ
อุ้ย
เอาให้บ้านสน ใส่ไปเรื่อยนะครับพ่อสิไปหาซักปลานะครับ
ขี้มั่ว
เอาเบิ้งเดี๋ยวไว้
กูย่านแต่พ่อแต่งูแล้ว
ยังมาลุ่นกันนะครับเบ็ดกบ ยังมือดีเลย
เออมันบ่ย่านนะมาอันนั้นผ่านบ่อย
ปลาห้างหมดทั้งฝั่ง หุ่น หิม อย่าไปย่านหน้าใส่กระบุด
นี่กระปูเอาไปให้พ่อใหญ่อยู่บ่ไอ้
ใส่ เพิ่ม ปุยนะครับ
ซักหัวบ่ เฮ้ย
โอ้ยเห็นหลายผมบอก
เอาหัว ซักไว้นี่
เก็บเอาเก็บเอาหลดเลย เก็บก็คือมะม่วง
มันอันงูมันบ่ค่อยกล้าเล่นกับผมเท่าไหร่ครับ อยู่7 ปีครับอยู่สุรินทร์ อ๋อนี่แหละครับตัวหนึ่งครับถอยไหมครับ
มีเรื่อง ไฟที่แตกบ่ ห่างใส่กระปูตั้งยาม มึงบ่ไต่อยู่น้ำพุ่นเนาะมึงไต่ห่างหมดทั้งโขกป่า เพิ่นมวยตกลิ้น
อันประสบการณ์7 ปีกับงูครับอยู่สุรินทร์ครับ
เวียดหยัง
เลี้ยงสร้างครับสร้างครับสร้างครับ
โอ้เกี่ยวกันไปไปไปหาซักป่า ซักห่างหมดทั้งโขก ผ่านมั่วแล้วผ่าน
ยานงูเลย ลงไว้
อย่าไปย่านอย่าไปวันให้อย่าไปวัน แหงย่านมันแหงหยอก
นี่กบหน่อยบ่
กบเฮ้ยเอียงนะ
กบ
ดูป่า
มันบ่ค่อยกล้ากันเล่นนะกูดอกกบ
อีนะเอียงมาทางน้ำเดี๋ยวบอยเดี๋ยวบอย
บ่ค่อยมีเลยครับ
เอียงเรื่องโขกสิมีบ่ นี่เอียงเดือยลงไป
แน่ตลกอีกแล้วบ่
นี่บ่มี เอียงทางน้ำพี่เอียงทางโขก
เฮ้ยเฮ้ย
ย่านมัน ยังบ่ย่านใส่ ผมบ่ได้ใส่เกือบผมยังบ่ย่านอยู่ครับพี่น้อง ยังไปย่านย่านแห้งในใจเอียงนั่นบ่กระปูอีก
ปูครับ ปูตัวบักง่ายครับ
สิได้เปลี่ยนเป็นคลิปหากระปูแล้วครับพี่น้องเห็นนี่เหรอ ตัวหนึ่ง
กบยังบ่เห็นโดดเลย
ปูนี่อันเป็นปูประสองประเภทสองนี่
กูยังอีก
ปูอันขาเกไหม
โอ้
ก็เป็นขาอันธรรมดาขาโอ้ย มันแมนอยู่บ่ล่ะครับ
นี่ เห็นหมก
นี่ครับกบตัวนึงครับได้กบ
จักแม่
สักหาเหี้ยยังเขียดอยู่เลยโอ้ย มันมีปลาไหมปลามันไปใส่เบ็ดวะ
ตายสภาพ
สงสัยอยู่ข้างน้ำเจ้าไว้บ่เห็น
อืม
มันบ่ค่อยออกอะครับปลามันเห็นผ่านใหญ่มากมันก็บ่ค่อยเอาแล้วครับนี่ครับตัวนึงครับ
อุ้ยหมดอุ้ยตายแล้วพี่น้องหมดกัดโอ้ยยังไงบ่
อุ้ย กบใหญ่ครับกบใหญ่ อันบ่ค่อยพอปลาเท่าไหร่ครับสิเปลี่ยนมา
บ่คือแล้วครับมาก็ผ่านบ่อย
มาสิเปลี่ยนไปหางู
แนวไหน จะไปผ่านบ่อยลบปะ บ่คือดอก
เออ
หาอย่างไกลถาเขามันปะ
อ้อมไปจักข้าวกันแน่ๆพอใจง่ายแท้
ผ่านปะหาอย่างไกล ใช่ไงงูยังไง งูไหว ไม่เสียบ เกียดซักเนี่ยโอ้
ปล่อยครับ
ยถือสมวกไปที่ได้ยัน
วันศีลวันพระครับบ่ฆ่าสัตว์เลยครับ
น่ายังเห็น
ยังเล่นมุก
ก่อนว่าหัวไก่ โอ้ยหมดกระกัดหมดนี่
อัน งูบ่ค่อย
เฮ้ยยังดำๆเนี่ยไปปลาเลย
ตลก
เห็นปลาบ่
เห็นหามันมีมันสีตาเหลี่ยมเมาๆอยู่
มึงยังเตือนน้ำเลือดพุ่น
เอาบ่
เออนั่น
นั่นครับมัน
เดี๋ยวสนมีไม้นึงไง โดดปึ๊บนี่ งั้น
นี่ครับนี่ละแนวมันแม่นครับปลาที่อยู่ในนี้ละ
ซักขันไปตั้งท่าไปเลย โอ้ย ผ่านนี่อย่างนี้ค่ะ
เล่นไม่เจอ อันนี้อย่างเขาซักนี่เขาซัก
นี่ไม่
บ่ขาด
โอ้ย
ต้นอันมันหน่อยโพดครับ ขาโกะ
มายังมึงยังผ่านกูยังไปลบบ่ซักยังไงครับพี่น้อง
ได้พึ่งครับมันยังบ่เห็นไม้ไง
ยังหรอ ไป มากูไป
อุ้ยขี่ครับขี่ครับ
เอาลบไปอย่างไกลไป
พึ่งครับเดี๋ยว
บ่คือ
หาจะได้จักตัวกันไม่ต้องขึ้นไป
ตัวใส่บ่ซัก
ก็มีครับ
โยนใส่เลยหุ่นไปทาง
มันยังน้ำหนาผ้านะมันสิเสียนี่นะ
หุ่น ตัวเต็ม
นี่ตัวนึง นี่ครับผม
โอ้ย บ่ได้ที่แตกเลยผ่าน
บ่รอดครับ
ขี้ดินครับ เต็มเลย
มันบ่ค่อยอันออกนะครับปลาฝนมาตกปานใด
มีน้ำคุณ ผ่านไตทั้งกบไปครับ
อุ้ยเดี๋ยวครับตัวนึงครับ
เดี๋ยวเอาซักมัน
แต่ว่าผมบ่มั่นใจว่าท่านจักครับ
โอ้ เนี่ยมันเนี่ยซักเลย เริ่มฝึกถึกเลย
ครับต่อมาอุ้ย ปูทะเลเนี่ยครับ
ปูกันไงครับพี่น้องอู้ไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ใช่พาปูแล้วพี่น้อง จะอ้อมไปน้อง ตัวเล็กตัวเล็ก เครื่องจัง มาเลย โอ้ยเปียกมาเลย
เอ้ยนี่ครับตัวนึงผู้กลางสีกันครับบ่ครับ
เอา
จับเอาอะไรครับจำนี่ครับผมโซ่นี่
ปู
มัถนัดครับถนัดลูกอย่างอื่น
รูปู งูยังครับ งูยัง
นี่ครับตัวหนึ่งครับกิเลสครับเอาอยู่ครับ
โอ้ ไปน้ำนะ
มันอันนี้นะครับปลามันแคะครับอยู่นี่
เกียร์หามันยังไต่ถึงโขก นะครับ
ข้างยางบูเลยวะ
นั่นแหละ อย่าไปวันให้อย่าไปวัน อย่าไปวัน ยังไงผ่าน
ปลาบ่ออกเลยครับ ต้องใส่ต้องไปเอาอยู่หนทางมาแล้วครับ
คือเด้อพี่น้อง
ครับย่างกลับครับ นี่เนาะ
ครับโอ้ จังมาลุ้นกันครับใส่เบ็ดแล้ว
เอาก็พ่นกินเบ็ด
นะครับพี่น้องครับถึงเวลายามเบ็ดเลยครับ เวลา2-3 ชั่วโมงแล้วครับ ใส่ไป
โอ้ยนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่บ้าน
ใส่ไอ้ กินบ่
บ่ นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่ว่ะ
บ่กิน
เหยื่อเบิด
โอ้ ตอดกินหมด
ไปหาต่อไป
กินไปเลยครับการบก กัดเบียด โอ้ย เบ็ดที่ใดกี่เบ็ดปลาหมดนะ โอ้ยอยู่เดียวครับ ไปต่อ เอ้ย น้องครับ เอ้ยอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ แล้วแล้วแล้ว ครับ โอ้ย
โอ้ยกระปูก็สิกินก็พ่อกระปู
กบหน่อยครับ โอ้ยกบหน่อยตัวหนึ่ง
บ่หน่อยปานใดครับ
ก็พอดีกินครับ ทำการหักขาครับ กับเปียด
เอาแนวมาใส่บ่เลย ขวดตัวหนึงข้างขาวๆอยู่
หักขากระปูครับ ใส่
คุณเด็ก
อุ้ย เห็นไหมครับ
ฮะ
ต่อไป
วีเบ็ดบ่อยู่หันคือข้างขาวๆ
บ่แม่น
เนี่ยโมเมนนี่เห็นไหม
นี่ไหมนี่คือบ่แม่น
โอ้นี่ใกล้ๆอุ้ยไปแล้วครับพี่น้องครับ ตายบ่บะ ครับโอ้ยได้ครับตัวนึง
ใส่มินิน่ารักน่ารัก
ยังมีความหวังครับ
ลามานูนครับลามานูน
มุกหนึ่ง สองตัวแล้วครับ คืออยู่บัด ความหวังล่ะ ยังสิเปลี่ยนเป็นไตปูเด้
ไก่งัวเนี่ยครับ
ไตงู
ไก่งัวไก่ข้วยเนี่ยครับ
งูลาย
จับงูขึ้นมากัด
ก็แท้ได้บันลัง
ทางไม้ครับคุณครับจันเต็มดวงมือนี่
เล่นของใหญ่ได้บ่
โอ้ยอ้ายย่างไกลๆนะญาติงู
เฮ้ยอย่าไปหยานมันหยานมันยังได้ใจ
นี่ไปย่างหลังไปมึงหมด
มันได้ใจ
โอ้ยอยู่นั่งเฝ้าอยู่นั่น
นั่งเฝ้าบ่น่ะ
โอ้
โอ้ยเอ็นขึ้นมาทั้งที
มันถืออยู่บ่สน
นั่นนั่งเฝ้าอยู่
อุ้มนางเฝ้า
บ่ถือกู
กินครับ
กี่หลายแท้
มันบ่กินครับ
อาหารใส่ในหมดขุน
มันขาดว่าซั่น
โอ้ยเหงื่อเปื่อยหมดเลย
บ่อยากบ่ มันบ่อยากเรื่องแนวเลย
นั่งเฝ้าเฉยว่ะ เฮียหมดบ่สน
แม่นเงียเบิดอายุ
ตอดกินหมดบ่จ้ะ
เฮียหมด
หลุดออกดิ
พลาด
นั่งกินจนอิ่มบ่มันยังอันนี้อย่างนี้
โอ้ ยไล่เรื่อยนะ
กินกันอิ่มนั่งตัวกูโอ้ยนี่หลุดดีตัวละเบิ่งกูสายถึงน้องของเลย
โอ้ตัวมันหลุดอีกตัวหนึ่งมาจากนี่ขึ้นว่าเขา
กินจนอิ่มไหมมันจังนั่งเบิ่ง
นั่งเยื่อยนะ
มันบอกเออบ่ได้ที่แตกกูดอกว่าซั่น กูได้มาเบิ่งอีกรอบมาหาเห็นตัวนี้กูไปก่อนเลยแล้ว
ตุนเบ็ดป่า
มึงใส่เบ็ดปลาบ่บ่
เนี่ย
ผู้ใดใส่
ไอ้สนเนาะ
ไอ้สนใส่จักหลัง ใส่บ่
ขี้หาหลัง
ทั้งของ
ห่วยหางมันนะ
เดี๋ยว
ไอ้เสียอีหลงมาไว้ได้ใส่
มันไปใส่
นี่น้ำ
มันอีหลงมันไปใส่
เอ๊ะ
ใส่นกเป็ดจักบาทคือ
อีหลงบ่ อีหลงข้างบ่ ก็เอิ้นว่าอีหลงมันเข้าแล้วมันออกบ่ได้บ่
มีหลักการพร้อม การดูดีมีการศึกษา
ธรรมดาเรียนมาดิ เรียนเกษตรมา เรียนนครญี่ปุ่นมา
เกษตรนครบ่
เกษตร หน้าโขกนี่เนาะอุ้ย
เนี่ยเบ็ด
ครับทำการเปลี่ยนเหงื่อ
อุ้ยไก่นี่เป็นเลือดเลย กัดคำได้
ว่ามันเลือดกระดูก
เลือดกระดูกซื้อ
นี่
ไฟมันซ้ำหยีมันพอดีเด้แบบเนื้อสุก
กิน
มีเดียมมีเดียมนิดหน่อย ถ้าหมุนก็ยามนะครับ
เบ็ดกบก็ใส่แบบนี้บ่อย
ไฟ มี มายามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่งสามคนครับ อยู่ปะ อยู่ปะ
มันไม่ควรมันไม่ควร
ไม่ควร ควรอยู่ดิเห็น
มันจะไม่ควรนี่ไงก็มันควรอยู่ ไม่ได้ใส่เบ็ดปลาว่ะ
โอ้มึงปกติว่าบ่ผาดนะ
ของนี้ไม่ได้ใส่เบ็ดปลา
เบ็ดป่าคือ
เบ็ดปลา
น้ำมือเลือก มันมี
คือว่าบ่
สถานการณ์ปกติครับ ส่วนทาง มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ใส่เบ็ดปลาจากหลัง
ใส่อยู่ ดีพอที่สุด
นี่จะได้กินเบ็ดปลา
ปลามันบ่โดดมันกินบ่ ความจีเดียนโดด โดดมันกิน
ดูเขาที่เอาอยู่นะ
ก็คือ
หิว เฮ้ยไปศึกษามาอยู่ น้ำตัวใหญ่อันนี้ยังไม่ใหญ่ไง มันก็น้ำใหม่
อืม ไม่
อุ้ยไหนตัวนี้เฮ้ยครับพี่น้องครับอุ้ยตัวนี้อุ้ยโดดโดดโดด อันนี้ครับผมเนี่ยไม่ได้ไกลผมเห็นผมมาเป็นแม่เนี่ยครับเสียบมือ เบิ่งบ่ผ่านเป็นนาที่ประมาณ2 ขวบกว่า2 ขวบ โอ้ยปีนึงเป็นตัวทำแข่งเลย2 ขวบกว่านะบ่ทันเท่าไหร่2 ปี2 ขวบตัวสำคัญครับ พันใบหน่อยครับพันใบหน่อย มันมีเบ็ดปลาอยู่นะขวบเป็นขวบกบขวบกบมันขวบคนก็ช่างเด็ดมันดิ้นครับมันมีเบ็ดปลาอยู่ อยากกินแล้ว โอ้ยเหม็นหรอกครับ กินไม่ได้ หัวปลาคอ หัวปลาคอ อุ้ยได้ตัวครับปลาครับปลาดุกครับผมครับเอ้ยโอ้ยหาขาตะปูอะไรกินมีทางมันเกี่ยวกับแม่นะเป็นดวงตา แต่ก็จิตมากินครับโอ้เสียงกับเป็นอันนี้หาทางไม่ได้ตั้งแต่บ่ายน้ำนี่ ไหวไหมต้องโอ้เข่งได้หลายแสบแสบโอ้มันเขาตีขาอยู่มันจะแม่ใครใส่สองคนไปอยู่เมื่อตาดึงตาแม่มามือลบมาก็มาแล้วใส่กับมือดิใส่กับกูถามแล้วก็ขึ้นไปให้อยู่เดียวหน่อยนี่จะเขาหน่อยนั่นไงโอ้ยไปหอดเหี้ยนได้ทำนอนอย่างเดียวแล้วไปหอดเหี้ยน
ถามมาแล้วไปหอดเหี้ยน
ไปหอดเหี้ยนข้ามลบไปดินอนอย่างเดียววนกลับไปที่ใดตา
เดี๋ยวจะลบมานี่ไป แล้วงานแล้วยกมา
สูงเหรอ กบใหญ่
ตัวเถือกเลย
กินหางไม่กินมากินหางเห็นบ่
กินขาดขาด ที่รักปลาบ่เบี้ย
อุ้ยจะเป็นได้กันจัดกันได้ครับ
ที่จริงยัง ปลาที่กินกิน ตรงน้ำเจ็บแล้ว
อาหารแบบนี้ได้ไม่ได้ได้
รอเสีย บัวเบี้ยเบี้ยบัว ไปไป
โอ้ย อันที่แรกมันเป็นสะโดกินตอนนี้ไปรถอะไร
อะไรที่สะโด
อะไรเลย
ย้ายไปทำไมต่อไป
มันก็ต้องดึง
บัวเบี้ย
มันอันนี้นะครับมันผิดพลาดทางเทคนิค มันถ่ายถ่ายกูบ่
ให้มันเป็น
ยานะ สะกดจิตมันถึงมากินอะไรอย่างเงี้ยอยากเฮ็ดซื่อๆเด้อ
เอาไว้หมดหมด
กูจำได้ทั้ง
เบี้ยบัวเบี้ย
อุ้ย
รันรันรันครับรันรันครับ
แล้วนี่กบมีนาที่อยู่ในนี่มันกินแล้วมันก็ลงไป
หมดหมด
มันพากิน จากการคาดการณ์นะครับ มันคือว่าเขากินไก่โดนบดนะ แต่มันคือการกินไก่ให้หมดจานก็หมายถึงการให้หมดใจ
ไอ้นี่
บ่ได้
เวลาไปตกตรงนี้นะ ตรงเตียงมัน อุ้ยแอมนี่โดดปวดว่างใส่กระบวนอยู่เตียงมัน นะครับนะครับ
เบิ่งเสียนบอยครับ
ฝ่าเรื่องฝ่าเรื่อง
อุ้ยบ่ค่อยนะครับแต่ว่าเป็นปลาดุกครับ
ปลาดุกครับ
เป็นพอผมจับนะเมื่อกี้ให้จนจับได้ปลาเค็งนะครับ
มีแต่หัวครับ
โอ้ยปลาดุกบอย
ตัวใดจังสีน้องไว้เหมือน
เออ
มีแต่หัว
ละ
ดูบอยขาดสารอาหารเหรอ
ใหญ่ว่าจมเขามาแต่ใส่
ใหญ่ว่าอันนี้แล้วกลัวไปปล่อยแมวเบิดนะ
แต่หัว
กูเลยบ่ได้กินจักตัวปลาดุกเหมือนปลาคอ3ตัวบ่ได้กินเลยกู จะไปปล่อยเบิดบ่ นี่ว่าปน
โอ้มีแต่ตัวใหญ่จ่อย
ไปให้แม่วะบ่หูกันเลย
ดูบอยขาดสารอาหารเนี่ย
นางแนมหน้าก็ว่าบ่แม่นมึงไปแบ่งอันนั้นไอ้สนไอ้หยุดบ่ห่วย บ่เคยมั่นใจร้านเจ้าของเลยบ่ใหญ่นี่นะ ไปแบ่งเอาน้ำเขาหั่นล่ะมึงว่า ใหญ่กวางบ่ยอมรับความจริงวะ
ความจริงก็คือความจริง
โอ้ยนี่ดิต้มกิน
ตัวยังปัว
แหนเลย
ปูรัดกะ
กูลัดจะ
เอ้า
ใส่เบ็ดปูแทนครับ
อู้หลอนวะ
ดูเบียร์
อู้หอยโดดไปแปลกเลยดุน ของแถบ่
ท้าทายท้าทาย
ไอ้ตัวอย่าง โอ้บ่แม่นป้อง นึกว่าตัวยังตาย ตัวยังโดดน้ำตูมตามตูมตามอ่ะ เอาอันบ่อันยามกลับบ่ไอ้คน
นะครับ
ยามก็ได้บ่ยามก็ได้
ครับ
นี่
พี่น้องครับ
นั่งสดปวดอยู่มึง
แล้ว ตายบ่บาน
มันก็บ่มันก็บ่เท่าใดนี่วะบ่
โอ้ยหมดยองมันทีบอยสาดน้ำขึ้นมาเลย เอามือสาดค่อยๆ
คือย้อนบ่ตีเลย
ทุย ยังบีเข้าปาก
บอกดูไรตีมึง มัน
นี่ครับผมได้อีกตัวหนึ่งครับนี่เอาไปเลยครับนี่ครับ
พอละพอละ
เอาหักขาแบบนั้นไหมจีบโดดเลยบอย
บอกก็บ่ได้
ขาหักเนาะ
มันคือขาหักบ่วะ เอาขาหักเขาโดดได้บ่
บ่แล้ว
มึงเป็นหมอบ่ง่วยมึงถ่าท่ายบ่
พี่บ่า
คุณลำบ่ได้ครับ
บอกว่าไผผู้ใดยืนนั่นครับ
กูอย่ายามก้อนท่านครับมันสิบ่หมาน
นะครับ เดี๋ยวบอยมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวบอย
อู้มันโดดดึงๆเลยครับ
อู้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อื้อกบเทาครับกบเทา
อุ้ยพี่น้องครับ กินขาคือกบอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยบ่จับนะจับไว้จับไว้จับไว้มันสิหลุด บ่จับไว้
อุ้ย
อุ้ยกูว่าแล้ว หลุดจ่อย
ไอ้เหี้ยบ่ท่าน
หาย
กำลังหลุดเลยว่ะ
ไปปล่อยกบบ่เดี๋ยวนี้
เลยปล่อยกบใหญ่อุ้ย
อู้บ่ทันเว้ย
เดี๋ยวบอยเฮ็ดหยังเดี๋ยวบอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เงี้ยงไฟมัน
เอา
พูด
ทันบ่ทัน
ซัดลงพูดนะ
เออแต่มือซะไปเลย บ่ทันเว้ยโอ้กำลังมันกำลังกินขี้เดียดออกพอดี
เดี๋ยวบอย
โอ้
กำลัง
อู้
สามเล็กสี่เล็ก
ไปบ่
มันอันนี้
ลายบ่
เหยื่อเรืออยู่บ่
ลายนี่ครับ
หึ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยเมื่อกี้นี่มันกำลังค่ายเยอะเดียนแม่สัน
โอ้ได้หลายต้น
บ่ได้ไปจับได้มันยกขึ้นนี่สิ ไปเลยแล้ว
ยกจับแกงเล่นอยู่ว่าซั่น
ยันบ่หนีวะ โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่บ่เบิ่งดุนเที่ยงไฟมั้ง
ได้อยู่ได้ผลอยู่
โอ้ตัวใหญ่ตัว